การตัดสินใจของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมายืนอยู่แถวหน้าเพื่อไทยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเขาบอกเนี่ยเป้าหมายสูงสุดแน่นอนครับจะผลักดันให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกคนต่อไปและคำถามคือจะเป็นชินวัตรคนสุดท้ายไหม
ครับ การที่ออกโรงเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ
คนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองอยากเป็นนายกไหม
เป็นสิเป็นสิ
แน่นอน
แน่นอนคือเป้าหมาย
เป็นสิ
แต่ว่า
อยากเป็นครับ
จะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ใช่ไหม
นะฮะ
นี่สดสดสดร้อนๆในคราวการประชุมพรรคที่เขาใหญ่เนี่ย
พร้อมหน้าพร้อมตามั้ง
ดูบรรยากาศสิครับ
นี่
อืม
มันสะท้อนถึงภาพเรื่องของการกระชับอำนาจของชินวัตรครับ
อืม
ครับ
ชัดเลยนะ
คุณอุ๊งอิ๊งประกาศว่าเพื่อไทยไม่ใช่ของครอบครัวแต่ความเป็นจริงตัดกันไม่ขาดครับ
ครับ
ท่านนายกก็ร่วมด้วยนะ
ใช่
นี่
นายกรัฐมนตรีไปประกาศใช่ไหมว่าอยากให้เพื่อเพื่อไทย
ครับ
ครับ
กลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่าแล้วคุณอุ๊งอิ๊งในฐานะหัวหน้าพรรคแสดงศักยภาพ
นี่ไงท่านนายกก็ร่วมด้วย
เต็มร้อยเลย
อืม
นี่ไปร่วมด้วยครับ
นี่ดูบรรยากาศครับ
ครับ
มีเช็คชื่อไหม ใครขาด
อ่าไปกันครบ
ครบเลย
ว่าครบรอบนี้ครบและคึกคัก
ครบนะ
อ่า
มีหลายรุ่นนะมีผู้เฒ่าก็ไปเด็กรุ่นเด็กก็ไป
โอ้ยหิ้วกระเป๋ากันตุ้ม
ดูดูนี่นี่
อ่าต้องไปให้คุณอุ๊งอิ๊งเห็นใช่ไหม
นี่นี่
ใช่คุณดูดินี่เห็นไหมล่ะ
ช้างวิโอดูดิรุ่นรุ่นเด็กเข้าไปนะ
ครับ
อ่า
ไป
นี่
นั่นอดีตหัวหน้าพรรค
ใช่
อืม
อ่านั่นคุณสงคราม
คุณหมออยู่ข้างหลังด้วยนี่หมอ
อ่า
นั่นอ่านั่น
นี่นี่นี่ สมศักดิ์
คือ ต้องเป็นว่าอันนี้คือด่านแรก
อ่า
นี่
จัดทัพอันแรกให้เห็นโชว์ศักยภาพเสร็จแล้ว
อืม
ก็จะไป เป็นเพื่อไทยจะแปลงตัวเป็นไดโว
ครับ
อ่า
ในการดูดพรรคอื่นเข้ามา
ดูดพรรคอื่นๆเข้ามาตอนนี้หลอมรวมหลอมรวม
หัวใจ หัวใจสำคัญของการประชุมสัมมนาครั้งนี้ต้องการหลอมรวมคนสองรุ่นต้องบอกเพื่อไทยคนสองรุ่นนะ
ครับ อืม อ่าเพื่อไทย
ไม่เหมือนก้าวไกลนะก้าวไกลคนเหมือนรุ่นรุ่นใกล้เคียงกัน
รุ่นเดียวอันนี้เขาจะ mix gen ละ
อ่า
มีเกณฑ์ใช่ไห ม
mix gen ระหว่าง baby boom Gen X Gen Y Gen Z เอา
เออ
รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่
ให้หมด อ่า
มาผนึกกำลังกัน
ครับ
ครับ
เพื่อ แก้ปัญหาและสร้างแพทองธารให้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกครับ
แน่นอนครับเมื่อมีคนสองรุ่นเขาบอกคนที่สามารถที่จะเชื่อมคนสองรุ่นประสานแก้ปัญหารอยร้าวต่างๆก็ไม่ไม่มีใครหรอกครับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ
อ่ะ แน่นอนเพราะว่าเมื่อคุณอุ๊งอิ๊งณขณะนี้เนี่ยถ้าเทียบในพรรคเนี่ยเป็นศูนย์รวมใจ
เป็นคน เออ
ของคนในพรรคเป็นศูนย์กลาง
อ่า
จำได้ไหมตอนที่ลุงเหลิมออกมาอาละวาดอ่ะ
ครับ อ่า
ใครไปเคลียร์ล่ะ
อุ๊งอิ๊งตอนนั้นพี่อ้วนไปโทรศัพท์ไปนะยังไม่เท่าไหร่แต่พอคุณอุ๊งอิ๊งไปจบเลยนั่นเหลิมบอกว่าจำได้ไหมหลานเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนมาวิ่งเล่นที่บ้าน
ยังไม่นั่นนะ ครับ หลานหลานหลานบอกอาจจะจำไม่ได้
นั่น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 
หลานบอกจำได้
ยี่สิบปี จำได้เหรอ
นั่น
ต้องตอบว่าจำได้แล้วตอบด้วยถ้าจำได้พอจำได้จบเลย
จำเลย
จบ
อ่า
แล้วก่อนก่อนอุ๊งอิ๊งไปมีใครโทรไปก่อนไหม
ก็
ไม่รู้แหละมันต้องมีการเคลียร์บางอย่างตอนนี้อุ๊งอิ๊ง
นะ
คือศูนย์กลางของพรรคเพื่อไทย
ครับ
และหลังจากนี้ไปรอดูอีกนิดนึง
ครับ
ว่าอุ๊งอิ๊งจะเป็นศูนย์กลางอำนาจหรือไม่
แน่นอนครับอุ๊งอิ๊งเป้าหมายแก้เรื่องรอยร้าวต่างๆที่ระหว่างเจนระหว่างคนและมีหลายกลุ่มหลายก้อนในเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
ครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้บ่นกันในที่ประชุมเลยนะ
อ่า
ว่า
ว่าหนึ่ง มีระยะห่างระหว่างสสกับนายก
ซึ่งนายกก็ทราบดีนายกก็บอกว่าต่อไปทุกวันอังคารจะพยายามเจอสสไง
ใช่นายกยืนยันนะว่าจะไปเข้าร่วมประชุมพรรคในทุกวัน
ตอนบ่าย
ครับ
อังคาร
อ่าไม่รับโทรศัพท์สส
อ่า
เออไอ้นี่เป็นเป็นเรื่องใหญ่เลยเหรอ
เออ
เอ้า พี่พี่วี
ผมถามนะ
มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
อืม
สุดท้ายนายกจะอยู่รอดในสภาได้หรือไม่อยู่ที่มือสส
อยู่ที่มือสสครับ
นอกจากนายกแล้วคือรัฐมนตรีด้วยนะไม่รับไม่รับ
ใช่
ใช่
ตัวรับ
ใช่
อ่าต่อมานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ไม่สมานไม่นำนโยบายพรรคไปปฏิบัติ
อ่า
มันมีตรงไหนที่ไม่ปฏิบัติเนี่ย
เอาดิจิตอลวอลเล็ตของพรรคไหม
ของ
เรื่องยาเสพติดของพรรคไหมเคลื่อนไหมแก้ปัญหาหนี้ของพรรคไหม
พรรค เคลื่อน เออใช่
เออเออมี
เออ
นี่ทำหมดนะ
มีนโยบายตั๋ว
อ่าอ่
อ่า อ่
ไอ้นั้น
า
า
ไม่ใช่นโยบายพรรคไม่มีกลุ่มเพื่อนเอ่ออุ๊งอิ๊งเป็นไง
อ๋อเหรอ
โอ้อันนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่ครับ
มีบทบาทสูงเบียดคนรุ่นเก่าตรงนี้คนรุ่นเก่ารู้สึกมีความห่างมาก
อ่า อ่า
ใช่
อุ๊งอิ๊งต้องไปเคลียร์รอยร้าวนี้นะ
ใช่
เขาเรียกฝ่าด่านฝ่าด่านเทพอรหันต์ไปก่อน
อ่า อืม
ช่องว่างเป็นไงบ้างฮะแนวคิดคนรุ่นใหม่รุ่นเก่า
ครับ
ต่างกันลิบลับเลย
ใช่ไหมการทำงานล่ะ
อืม
การทำงานต่างกันคนรุ่นใหม่เนี่ยเร็ว
เร็ว
และใช้วิธีการทำงานประเภทไดเรกถึงตัว
แต่อาจจะคนรุ่นคนรุ่นใหม่นะ
อืม
มีข้อเสียอยู่นิดนึงซึ่งอันนี้ก้าวไกลปรากฏให้เราเห็นแล้ว
คือ ใช่
ไม่ค่อยรอบคอบ
ใช่ไหม
อ่า
และก็ตอนนี้คุณอุ๊งอิ๊งพอเป็นหัวหน้าพรรคพยายามเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ทันสมัย
อ่า
เออ
ใช้พวกเทคโนโลยีเข้าเกี่ยวข้องอะไรหลายเรื่องนะศึกษาเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นเพราะต้องบอกว่าพี่ช้างพูดถึงก้าวไกลเนี่ย
ครับ
สู้เขาไม่ได้นะ
อ๋อเขาตอนนี้ครองเจ้าตลาดในโลกโซเชียล
ใช่ไหม
อ่า
ทางการเมืองนะ
เออ
ครับ
ไม่มีพรรคไหนสู้ได้
ตอนนี้ในการประชุมพรรคมีการพูดคุยกันบอกว่าถ้าเทียบในการทำงานร่วมกัน
อ่ะ ล่าสุด
สามสี่ เดือนรัฐบาลเศรษฐาเทียบกับรัฐบาลทักษิณเป็นไง
คุยล่าสุดไปดูที่ว่าสสเพื่อไทยในสัมมนาเนี่ยเขามีเสียงสะท้อนอะไรบ้างเราสรุปมาได้สิบเสียงสะท้อนหลักๆ
โอ้โห อ่า อ่า อ่า
อืม
หนึ่ง
คือจะบอกว่าสามเดือนเศรษฐาเทียบสามเดือนทักษิณไม่ได้เนี่ยอันเนี้ย
เทียบไม่ได้
ไม่ไม่แฟร์คุณเศรษฐาเพราะตอนคุณทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรีปีสี่สี่เนี่ยปัญหาไม่ซับซ้อนเท่านี้
อ่าใช่ ปีสี่สี่ ไอ้นี่หนึ่ง
ใช่
อ่ะสองเนี่ยตอนคุณทักษิณเป็นเนี่ย
ไอ้หนึ่งหนึ่งใช่
อ่า circle หรือวงจรเศรษฐกิจมันกำลังฟื้นตัว
กำลังขึ้นจากปีสี่สิบ
ปีสี่สิบเนี่ยโดยส่วนใหญ่เวลามันตกมันตกไปสามปีแล้วก็ฟื้น
ตอนคุณทักษิณเนี่ยเศรษฐกิจขาขึ้นแต่คุณคุณเศรษฐาเศรษฐกิจขาลง
ขาขึ้น คือผมบอกเลยนะเพื่อความเป็นธรรมทั้งอดีตรัฐบาลอย่างคุณธารินเนี่ยนะที่เขา
อ่า
อ่าใช่
ทำเนี่ยคุณสุประชัยเนี่ย เขาทำมาเยอะ
เขาทำมาเยอะไง
จนกระทั่งแบบว่า
คุณทักษิณมา
มัน พอคุณทักษิณมาได้รับอานิสงส์แล้ว
มันเริ่ม
เพราะฉะนั้นถึงให้เห็นว่าเขาบ่นแต่พยายามบอกว่าบ่นก็ไม่ดูบริบท
ครับ ไม่ไม่ดูอ่าเนี่ย
อ่ะข้อหนึ่งแหละเขาบ่นข้อสองติดต่อไม่ได้เมื่อกี้บอกแล้ว
ติดต่อไม่ได้อันนี้มีมี
อ่ะ
มีข้อสาม
เนี่ยผมว่าไอ้ข้อนี้แหละครับ
ข้อสามคืออะไรครับ
เออให้ฝนตกหนักๆแล้วตกไอ้ทั่วฟ้าอย่ากระจุกตัวอยู่ที่เอ่อตำบลใดคนใดคนหนึ่งครับ
เออ อ่า ฝนตกตกนี่คือถุงข้าวสารหรือซองสีน้ำตาล
มีด้วยเหรอ โครงโครงโครงการด้วย
อาหารแห้ง
อ๋อโครงการด้วยโอเค
โครงการด้วยโครงการด้วยผลงานยังไม่เห็นรูปธรรม
อ่าเพราะ
นั่น
สามเดือน
อันเนี้ยที่ผมคอมเมนต์บ่อยๆนะท่านนายกต้องแบบโฟกัส ให้เห็นเป็นผลงานเป็นรูปธรรม
สสในคราวประชุมเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีและเรียกร้องต่อหัวหน้าพรรคว่าสัญญาประชาคม ดิจิทัล
ครับ
เงินดิจิทัลคนละหมื่นนะต้องแจกให้ได้นะ
ซึ่งอยู่ในข้อที่ห้านโยบายทุกอย่างต้องทำให้ได้โดยเฉพาะดิจิตอลวอลเล็ตนี่ส
อืม เออเพิ่ง
ใช่
สสะท้อนนะ
มันหายไปนานแล้วเห็นได้ข่าวว่าเพิ่งจะเซ็นส่งจากกระทรวงการคลังไปกฤษฎีกา
ใช่
ก็ใช้เวลาใช้เวลา
ใช้เวลา
ทำไมอ่ะมันต้องเดินทางช้าเหรอ
ต้องวน
ใช่
กระทรวงการคลังกับกฤษฎีกาอยู่ห่างกันแค่ไหน
พอดีต้องให้กรรมการดิจิตอลวอลเล็ตเขาเขาเขาอนุมัติอนุมัติ
อ๋อเลย อ๋อ
อ๋อต้องต้องต้องรอบคอบ
อืม
อันที่หกเสียงสะท้อนที่หก
จะใช้เงินเขา
ตกเป็นรองคู่แข่งเรื่องโซเชียลมีเดียคู่แข่งนี้นี่คือก้าวไกลอันนี้จริง
อ๋ออันนี้ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เพื่อไทยยุคนี้ยุคคุณอุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐามันมาทำให้เพื่อไทยแพ้ไง
ทุกยุค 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 ต้องบอกว่าทุกพรรคการเมืองแพ้ก้าวไกลหมด
ใช่
ครับ
อืม
อันที่เจ็ดเสียงสะท้อนเจ็ดจัดงานพบปะบ่อยๆรู้สึก
อ่า
เพราะ
ว่าว่าคอรมอกับสสห่างเหินกันตอนนี้
อ่า
อ่าเห็นไหมล่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้จริง
จริงเหรอ
เพราะว่าสุดท้ายอย่างที่ผมบอกนะถ้าคุณห่างเหินเขาเขาเนี่ยจะยกมือหรือไปเป็นองครักษ์ในสภาเขาก็รู้สึกอึดอัด
อันนี้นะ นี่เขาว่ากันว่าตอนนี้นะแม้แต่คุณภูมิธรรมนะ
นะ
ก็เข้าพรรคคุยกับสสน้อยลงเพราะภารกิจงานเยอะเกินไป
ครับ
อ่ะไอเสียงสะท้อนอันดับแปดน่าสนใจแต่ทำได้หรือไม่
อ่า
อ่ะ
ไม่รู้อยากให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคเดียว
อ๋อเออ
โอ้
คือต้องครั้งหน้าไหมเลือกตั้งเลย
เลือกตั้งนะยากแล้วตอนนี้นะเพราะ
ตอนนี้ยาก
คู่แข่งคนสำคัญของเพื่อไทยเนี่ยคือก้าวไกลถ้าเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้เนี่ยคุณต้องควบรวมทุกพรรคยกเว้นก้าวไกล
ครับ
ในอดีตเคยสูงสุดเท่าไหร่สมัย
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อสามร้อยเจ็ดสิบกว่า
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสมัยคุณสมัยสองคุณทักษิณ
สมัยสองนะคุณทักษิณ
ไทยรักไทย
คุณยิ่งลักษณ์ก็สองร้อยหกสิบกว่านะใช่ไหมคุณคุณสมัครอ่ะ
ใช่ใช่ สองร้อยสามสิบห้ามั้ง
ก็เยอะนะ
สองร้อยสามสิบสอง
อ่าประมาณนั้น
สามสองก็เยอะนะเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งหน้าครับถ้าจะเป็นพรรคเดียวก็ว่ากัน
ครับ ครับ
ต่อมาพูดคุยกันอยู่เรื่องหนึ่งคือทำงานหนักแต่ไม่มีคนชี้แจงอ่ะ
เออ
มีชี้แจงอยู่คนเดียวตอนนี้คือนายกอ่ะ
เออไอ้นี่ใช่ฮะต้องไปบูรณาการในพรรคนะ
เออ
ขนาดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ชี้แจงสื่อสารกันโอ้เละตุ้มเป๊ะหมด
อืม
ถูกสื่อวิจารณ์การทำงานหนักแต่ไม่มีการชี้แจงอ่ะ
อ่า
อันที่สิบ จัดสัมมนาไม่มีประโยชน์มีสะท้อนด้วย
จัดสัมมนาไหน
สัมมนาเขาเนี่ย
เอาที่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเหรอ
เออ ไม่มีประโยชน์มีเสียงมีเสียง
เขาบอกว่าไม่มีประโยชน์ถ้า
ถ้าไม่ทำ
ไม่แก้ปัญหาเหล่านี้
ถ้าไม่ทำเก้าข้อที่ผ่านมาจัดสัมมนาไม่มีประโยชน์
เออเออ
อ่า
แต่อย่างน้อยผมคิดว่าสัมมนาเขาเนี่ยคือการเริ่มต้นในการขับเคลื่อน
ใช่
อ่า
และถ้าดูวิธีการสัมมนาคล้ายๆรูปแบบของเอกชนเข้ามาใช้ในพรรคการเมืองเพราะถ้าพรรคการเมืองสัมมนาอื่นจะเห็นการนั่งโต๊ะแบบนั่งเหมือนเรียนหนังสือ
ครับ อืม ครับอ่าคลาสรูม
แล้วก็มีหัวมีหัวหน้าพรรคผู้ใหญ่ในพรรคมาคุยพูดพูดพูดแล้วก็จบแล้วก็เลิกลาไปแต่ของเพื่อไทยเขาคล้ายๆกับเอกชน
อ่า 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 อ่า
คุณอุ๊งอิ๊งหลังจากสัมมนาเสร็จเขามีมุมมองบอกกับพับลิกบอกกับสสบอกกับสมาชิกของพรรคเพื่อไทยว่าอย่างไรครับ
สำหรับตัวอิงเองนะคะ อิงคิดว่าครอบครัวของอิงไม่ใช่เจ้าของพรรคเพื่อไทย แต่เราทุกคนคือเจ้าของพรรคเพื่อเพื่อไทยค่ะ ภายใต้การนำของผู้นำที่เก่ง ไม่ว่าจะเป็นท่านทักษิณ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ท่านนายกเศรษฐา จะทำสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าไม่มีทีม ที่สมบูรณ์ ทีมที่ดี ทีมที่เก่ง ทีมที่คอยบอกว่าสิ่งนี้ดีแล้ว สิ่งนี้ยังต้องเพิ่มเติมนะคะ การนำของผู้นำที่ดี มีผู้ตามคนที่เป็นห่วงที่แข็งแรงเหมือนพรรคเพื่อไทยของเรานี่แหละค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับหัวหน้าพรรคปิดสัมมนา
ก็ต้องปลุกปลุกระดมเพื่อ ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งพูดเนี่ย ต้องการระดมความร่วมไม้ร่วมมือนะ
ฮึกเหิมด้วยนะ
ถึงได้บอกว่าพรรคนี้ไม่ใช่ของชินวัตร